นี้เราอยู่กับ BEC The Profile นะคะ วันนี้เราจะมีสัมภาษณ์ใคร วันนี้เรามาดูสาวสวยคนนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนันนะคะ
The Profile ของเรานะคะจะแนะนำคนเด่น ของวงการธุรกิจในแต่ละจังหวัดเนี่ยให้ทุกคนรู้จักนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับคุณนันนะคะ คุณนันแนะนำตัวหน่อยคุณนัน
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนะคะก็เรียนอยู่ที่ MBA นะคะ อยู่ปีที่ 2 แล้วนะคะ ปัจจุบันก็มีธุรกิจสปานะคะ อยู่ที่ขอนแก่นชื่อเกรมูนสปาค่ะ
เกรมูนสปา
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงไหนเนี่ย
อันนะคะตั้งอยู่หน้าโรงแรมแอดลิบนะคะจะมีทั้งสองสาขาค่ะ อยู่หน้าโรงแรมแอดลิบก็คือเดินข้ามมาหน้าโรงแรมจะห่างกันประมาณ20 เมตรนะคะ ทั้งสองร้านนี้ก็จะมีครบวงจรเลย มีทั้งนวดทั้งสปา แล้วก็มีสปาเวียดนามด้วย ซึ่งโปรแกรมที่ทำให้ได้ชื่อเสียงแล้วก็ได้รับรางวัล SME Award ปีที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมFour Hand ค่ะ ก็คือเป็นโปรแกรมที่นันคิดเองเกิดจาก pain point ค่ะ ก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ร้านแบบว่าแตกต่างจากที่อื่น ก็เลยชอบเป็นคนชอบนวดตั้งแต่ก่อน 18 เลยค่ะ ก็คือนวดเองชอบร้าน เข้าร้านเสริมสวยสระผมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้หลังจากที่เราไปนวดมีเวลาว่างแค่ชั่วโมงเดียวหนูก็เข้าร้านนวดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่หลังจากนวดเสร็จมันจะสภาพเหมือนกับคนไปนอนมา แล้วทีเนี้ยจริงๆเราแค่อยากไปผ่อนคลายเพราะว่าเราปวดหัวเราอยากรู้สึกแบบว่างีบนิดนึงที่ไปนวดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ออกมาเราก็ต้องแบบโอ๊ยหัวฟูหัวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้ามันมีโปรแกรมที่ออกสบายเสร็จแล้วออกไปสวยได้เลยนี่มันน่าจะดีนะ ก็เลยคิดโปรแกรม Four Hand ขึ้นมา ซึ่งเตียงที่ใช้ให้บริการลูกค้าค่ะ มันจะสามารถสระผมแล้วก็สปาไปได้พร้อมกัน มันจะมีอ่างทั้งตรงเท้า
สระผมและสปา
ใช่ค่ะ ทั้งตรงเท้าแล้วก็ตรงศีรษะ
ช่างรุม
ใช่ค่ะ ก็คือเรามีเวลาน้อยแล้วเราก็อยากผ่อนคลายอยากนวดด้วยแล้วเราก็อยากที่จะสวยออกไปทำงาน
อ๋อ
พร้อมที่จะทำงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพักเที่ยงแป๊บนึง
อ๋อ
หรือว่าตอนเย็นเราอาจจะมีธุระต่อแต่เรารู้สึกเหนื่อยจังเลยกับการทำงานมาทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากมีแบบเวลาแป๊บนึงให้มีที่ที่มาผ่อนคลายแล้วก็ออกไปทำงาน
ทำไมเราเรียกว่า forehand
เพราะว่าใช้สองหมอนวด
อ๋อ
ใช่ค่ะ เราใช้ therapist สองคนค่ะ ก็คือเป็นหมอนวดที่ถูก train มา แล้วก็จะมีแผนกสปาเพื่อที่จะมาไดร์ผมให้ด้วยค่ะซึ่ง
อืมก็คือแบบสระผมพร้อมกันกับนวด
ใช่ค่ะสระผมสปาผมนวดศีรษะกัวซาก็คือตามรายละเอียดโปรแกรมค่ะมี
อ๋อทำทุกอย่างภายใน1 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ จริงๆมันมีตั้งแต่ 30 นาที 60 นาที 90 นาทีก็แล้วแต่ว่าอยากได้นานแค่ไหนผ่อนคลายแค่ไหนเลยค่ะ
อ๋อมันสามารถที่จะมันเหมือนแบบเขาเรียกเลือกท็อปปิ้ง
ใช่ค่ะ ก็คือ add on ได้หมดเลยค่ะเพราะว่า
<laughs> มาเลือกท็อปปิ้งอ๋อ อ๋อโอเค
ด้วยความที่พนักงานของเราก็เป็นมืออาชีพทุกคน มีใบรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขแม้กระทั่งตัวนั้นเองนะคะ ก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตเพื่อที่จะเอาใบmanager สปาแล้วก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายด้วย แล้วก็การให้บริการอวัยวะทุกอย่างภายในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตามข่าวที่มันดูอันตรายจริง ๆ แล้วเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง basic ที่คนที่ต้องไปเรียนพื้นฐานมา ที่จะต้องมาจับร่างกายมนุษย์นี่ตรงไหนไม่ควรตรงไหนควรจับอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นความมืออาชีพของบริษัทของเราของร้านของเราที่มอบให้กับลูกค้าที่เลือกที่จะมารับการบริการที่เกรมูนสปาค่ะ
อืม รู้สึกว่าแบบเหมือนเราตัวเราเองเนี่ยเพิ่งจะอายุไม่เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อายุไม่เยอะเนี่ยก่อนหน้านั้นได้ทำงานอื่นบ้างไหมหรือว่าแบบเออจบมาปุ๊บเนี่ยแบบมาเปิดไอตัวแบบธุรกิจสปาเลย
ส่วนตัวแล้วไม่เคยทำงานประจำเรียนจบมาทำธุรกิจที่บ้านได้1 ปีแล้วก็มีโอกาสไปทำแบบขายตรงเปิดแฟรนไชส์แล้วก็เปิดร้านหมูกระทะเมื่อกุมภาพันธ์ที่แล้วขายไปเสร็จปุ๊บก็เปิดเกรมูนสปาเมื่อเมษาปีที่แล้วเมษานี้ก็จะครบ1 ปีค่ะก็คือไม่เคยทำเกี่ยวกับธุรกิจด้านนี้เลยแต่ว่า
อืม ความชอบ
เป็นลูกค้า มาหลายที่ก็เกิดจากการที่ชอบแล้วก็คิดมาตลอดว่าถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาประมาณเนี้ยพอเราได้มีโอกาสทำเราก็เลยทำจากที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดให้กับลูกค้าเพราะว่าหัวใจในการธุรกิจของนันมีอย่างหนึ่งคือนันเห็นหลายๆธุรกิจที่เจ้าของธุรกิจมีเงินมาลงทุนเสร็จปุ๊บทำแล้วทีนี้มันเจ๊งมันเกิดจากการที่ว่าเขาคิดว่าลูกค้าไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีคือเขาอยากขายอะไรให้ก็ให้ลูกค้าก็ให้แต่ในความเป็นจริงแล้วลูกค้าฉลาดกว่านั้นคือลูกค้าเขารู้ว่าเขาได้ไม่คุ้มกับที่เขาจ่ายดังนั้นสิ่งหนึ่งหัวใจที่สำคัญในการธุรกิจของนันก็คือว่าแม้กระทั่งตัวนั้นลองรับบริการเองหรือว่าซื้อสินค้านั้นๆมาเองนันก็ต้องรู้สึกว่าพี่มันคุ้มกับเงินที่จ่ายจังอันนี้คือหัวใจที่ทำให้นันสามารถคืนทุนได้ไวแล้วก็สำเร็จได้ไวค่ะ
อืม อืม อืมโอเคก็คือเมษาปีที่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เรียกว่าคืนทุนแล้ว
เดือนนี้ก็กุมภาขึ้นทุน3 เดือนแรกเลยค่ะ
โอเคอืม
ใช่ค่ะ
เออแล้วเป็นไงตอนนี้แบบลูกค้าส่วนใหญ่เป็นประมาณไหน เพราะว่าอยู่ขอนแก่น
ลูกค้าส่วนใหญ่ของนันก็คือ medium to high นันจับตลาดบนโดยปกติกลุ่มลูกค้านันจะมี2แบบกลุ่มในจังหวัดขอนแก่นก็จะเป็นกลุ่มเจ้าของธุรกิจหรือว่าคนที่ทำงานส่วนใหญ่ที่เขา ไม่ค่อยมีพนักงานประจำอะค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ของนันก็จะทำงานเสร็จดึกๆหรือไม่อะไรประมาณนี้เพราะว่าร้านของนันเปิด 10 โมงถึงเที่ยงคืนเลยค่ะก็คือรองรับทุกรูปแบบแล้วก็ถ้าเป็นลูกค้านักท่องเที่ยวทั้งเอเชียหรือว่ายุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเที่ยวเสร็จเขาก็จะแบบเมื่อยแล้วก็มาพักผ่อนที่ร้านของนันใช่ค่ะก็จะเป็นกลุ่มลูกค้า2แบบในพื้นที่ก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็น
อืม มาผ่อนคลาย อืม
ลูกค้าที่จากที่อื่นที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ก็จะ เป็นชาวต่างชาติค่ะ
อืมแล้วผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่แบบเหมือนบริการตัวไหนที่แบบเป็นที่นิยมที่สุด
อย่างที่นันบอกว่า signature ของเราก็คือโปรแกรม Forehand เพราะว่ามันเป็นที่เดียวที่แรกนะคะที่มีปัจจุบันก็ยังมีที่เดียวอยู่ยังไม่ได้ถูก
อืม
copy ไป <laughs> นะคะแต่ว่าก็ยังมีก็มีบ้างค่ะเพราะว่าหลังจากที่ในโซนนั้นตอนที่นันไปอยู่แรกก็คือยังไม่มีคู่แข่งแต่พอเปิดได้เดียวก็คือเพียบนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติธุรกิจเนาะธุรกิจแปลว่ามันไปได้ดีเนาะคู่แข่งก็เลยตามดังนั้นก็เลยถ้าเป็นสินค้าและบริการของเราก็จะเป็นโปรแกรม
อืม อืม
Forehand หรือเรียกได้ว่าโปรแกรม Graymoon 4ค่ะที่ได้รับความนิยม
อ๋อเรามีแนวคิดยังไงในการทำธุรกิจ คือเราถึงจะแบบเหมือนกับว่าเหมือนกับหนีจากคู่แข่งหรือว่าแบบสร้างความยั่งยืนได้เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าธุรกิจสปาหรือว่าธุรกิจแบบประมาณเนี้ยจะค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่อนข้างที่การแข่งขันค่อนข้างสูงเนาะ
ค่ะ
เออเรามีแนวคิดยังไง
นันเชื่อว่าทุกธุรกิจมีการแข่งขันสูงอยู่แล้วแต่การที่เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในด้านนั้นๆนะคะหนึ่งเราต้องมีเขาเรียกว่าความเป็นมืออาชีพสองก็คือความซื่อสัตย์กับลูกค้าสามก็คือมาตรฐานของเราห้ามตกแล้วสามอย่างนี้มันจะทำให้อย่างน้อยๆถึงแม้ว่าเราไม่ใช่ที่หนึ่งแต่เราก็อยู่ top ประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่นันใช้ทำธุรกิจตลอดไม่แม้กระทั่งลูกค้านะคะเพราะว่าในตัวพนักงานของนันเองนันก็ให้ทั้งมาตรฐานทั้งความซื่อสัตย์กับเขาเช่นเดียวกันเพราะว่าไม่ว่า พนักงานของเราถูกทรีตยังไงมันจะส่งต่อไปถึงลูกค้าแนวความคิดของเจ้าของจะถูกส่งต่อไปยังลูกน้องหรือพนักงานของเราแล้วเขาก็จะถูกส่งไปทางสินค้าที่เราให้แล้วลูกค้าก็จะได้สัมผัสสิ่งนั้น
เรารู้สึกมั่นใจเพราะว่าเราแบบเป็นคนใช้เองใช่ไหมเรามาจากมุมมองของคนที่เป็นลูกค้ามาก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วท้ายที่สุดแล้วอย่างที่นันบอกว่าอย่าแม้กระทั่งตัวเจ้าของที่มองลงไปลูกน้องหรือว่ามองออกไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องให้ความซื่อสัตย์กับเขาว่าเราไม่ได้พูดง่ายๆมาฟันหรือว่ามาเอาเปรียบใครแม้กระทั่งคนใกล้ตัวเราคือพนักงานเองเราก็ไม่เคยเอาเปรียบใครดังนั้นสิ่งที่เราทำออกไปทุกอย่างอะค่ะมันก็เลยแฟร์สำหรับทุกคนมันก็เลยทำให้คนที่มาหาเรามาให้รับสินค้าและบริการของเรารู้สึกอยากกลับมาใช้บริการอีก ค่ะ
อืมโอเคเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็คำถามปิดท้ายเรามาเติมตัวเองใน MBA เนี่ยเรารู้สึกว่าเราแบบ เราได้อะไรจากการที่เข้ามาเรียน
จริงอันนี้คือคำถามคณบดีในการสัมภาษณ์หนูเข้ามาเรียนเลยนะคะ <laughs> พอมองย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะหนูรู้สึกแบบว่าเหนื่อยกับการทำงานเพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเราใช้แต่แรงในการทำงานแล้วมันก็วนลูปอย่างนั้นเราเรียนจบมาได้ประมาณ2 ปี 3 ปีนี่แหละค่ะแล้วทีนี้มาอยากเรียน MBA นี่รู้สึกว่า โลกข้างนอกเขาทำกันยังไงเพราะคนทำธุรกิจส่วนใหญ่เขาจะมองแค่งานตรงหน้ามันก็เหนื่อยแล้วแต่ว่าพอเราอยากมาเรียน MBA เรามองว่าเราจะได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นเราจะได้มีหลักการในการเหนี่ยวธุรกิจของเราบ้างไม่ใช่แค่คิดแล้วก็ทำคิดแล้วก็ทำมันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมันอาจจะทำให้เราแบบทุ่นแรงลงเพราะว่าเรามีหลักในการดำเนินธุรกิจมากขึ้นพอได้เข้ามาเรียนมันก็จริงๆค่ะตอนแรกแค่คิดเฉยๆก็คิดว่าหาเรื่องหรือเปล่าเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาเรียนจริงๆรู้สึกคุ้มค่ามากเพราะว่าหนึ่งมันก็ได้มารื้อฟื้น ขั้น business plan อะไรอย่างเงี้ยที่จริงๆหนูเรียน marketing มาหนูก็ได้ทำอยู่แล้วแต่พอได้มาเรียนจริงๆเราเข้าใจว่าตอนเราเรียนตอนนั้นอะเรียนเพื่อที่จะ
สอบ
ส่งเรียนที่จะสอบแต่มันดีมากเลยนะคะใครที่ทำธุรกิจแล้วหรือว่าทำงานแล้วมาเรียนเพิ่มอ่ะมันทำให้เราเข้าใจ
เห็นภาพ
อย่างเช่นหนูเรียนวิชากลยุทธ์เรียน ทุกวิชามันทำให้เราคิดย้อนกันเช่นวิชา leadership อย่างเงี้ยคือหนูเรียนเสร็จหนูเอาไปสั่งพนักงานเรียนเสร็จเอาไปสั่งพนักงานหนูบอกเลยว่าธุรกิจที่มันสำเร็จได้ไวขนาดนี้หนูขอบคุณอาจารย์ทุกท่านอาจารย์พินโยอาจารย์ศักดิ์ชัยอาจารย์อัจฉริยะคือทุกคนก็คือ
ไม่ขอบคุณอาจารย์เหรอ
อาจารย์บุตรด้วยคืออาจารย์บุตรนั่งอยู่ตรงนี้ใช่คือมันไม่ใช่แค่ วันใดวันหนึ่งหรือแค่แบบคำพูดใดคำพูดหนึ่งอะค่ะแต่มันคือทุกอย่างที่แบบว่าค่อยๆเสริมเราเข้ามาบวกกับเรามีธุรกิจอยู่แล้วแล้วมันเหมือนกับว่าธุรกิจเกมูลสปาของหนูเนี่ย consult to MBA เพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาปุ๊บอาจารย์ทุกคนน่ารักมากเลยหนูแค่แบบว่าพิมพ์อาจารย์นี้
อืม
หนูควรทำยังไงคะอย่างเงี้ยอาจารย์ก็แบบให้คำแนะนำหนูทันทีเลยอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยการที่หนูแบบมีวันนี้แล้วก็ mindset ที่ถูกต้องไม่ต้องเสียเวลาลองถูกลองผิดเยอะก็เพราะว่าหนูได้มาได้ความรู้ที่นี่ค่ะ
อืมได้เพื่อนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะได้เพื่อน <laughs> ดีๆทั้งนั้น
<laughs> โอเค วันนี้เราก็ได้รู้จักหนึ่งในเรียกว่า top profile ของเราแล้วกันนะคะ ก็คือแบบในภาคอีสานเนาะแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ เป็นที่บ้านทำธุรกิจอยู่แล้ว แล้วก็เขาเรียกว่า จบมาปุ๊บก็ไม่ได้ไปทำงานที่องค์กรไหนๆเนาะก็คือมาไป
แม่ไม่ให้ไปพูดง่ายๆ
<laughs> ไปต่อยอดธุรกิจที่บ้านแล้วก็แบบแน่นอนทุกคนก็คือมีความฝันที่จะอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองใช่ไหม
<laughs> ค่ะใช่
แล้วเราก็เลยเลือกแบบหลายๆธุรกิจแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ตอบเรียกว่า pain point ของตัวเองอันดับแรกเลยใช่ไหมคะแล้วก็จากนั้นก็ค่อยขยายไป
ใช่ค่ะ จริงๆไม่ได้อยากทำไม่เคยมีในหัวเลยนะคะไอ้
แต่ว่าหาไม่ได้ใช่ไหมหาไม่ได้
สปา คือมันลองมาเยอะมากคือหนูทำมาหลายธุรกิจมากจนสุดท้ายจริงๆเราหนูได้ทำเลมาก่อนเสร็จปุ๊บหนูก็ค่อยๆเสริม product แล้วทีนี้มันก็เลยออกมาเป็นสิ่งที่เราแบบว่าชอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ทีนี้พอทำไปทำมาเราชอบนี่นะเพราะเวลาเราเข้าไปทำธุรกิจนี้เรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้มาทำงานเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราชอบ
อ่า
ไม่เคยเข้าใจคำนี้เลยค่ะเพราะว่า
อืมจนกระทั่งมาเจออันนี้
จนกระทั่งมาเจอแต่ว่าถ้าถามว่าชอบทำสปาไหมชอบทำนวดไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ชอบแต่แค่มันเป็นสิ่งที่เราก็คือว่างเราไปทำมันนะคะมันก็เลยไปว่าเหมือนกับว่าเราไม่ได้มาทำงานเหมือนเราได้เข้ามาทำในสิ่งที่ชอบ
อืม มันเป็นการค้นพบตัวเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ก็ไม่ได้ชอบทุกอย่างในธุรกิจนี้นะคะ
เอา
หมายความว่าคือมันไม่มีใครเอาความชอบตัวเองมาทำเป็นงานได้ทุกคนนะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องทำในสิ่งดำเนินชีวิตดำรงชีวิตนะคะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็นึกถึงว่าเรามีอะไรที่ชอบมันก็ทำให้แบบมี
<laughs> อืม
energy ในการทำงาน ค่ะ
อืมโอเคแล้วแบบ step ต่อไปนี่จะเป็นยังไง step ต่อไปของเกรมูอืม
ขยายสาขาแต่ว่าตอนนี้คือมีอยู่2สาขาแต่ว่ามันใกล้กันมากแต่ว่าจริงๆก็มีคิดว่าจะไปขยายสาขาแต่ว่าก็แบบ drop ไว้อยู่เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ปี2 MBA เนาะก็กำลังทำวิจัยทำอะไรด้วยแล้วบวกกับว่าธุรกิจก็พยายามแบบทำให้มันลงตัวแล้วก็งานวิจัยของหนูนะคะก็ทำ Service Blueprint นะคะของ Grey Moon Spa ด้วยเพื่อที่จะเอาทำเสร็จปุ๊บก็จะเอาไปใช้ที่ร้านได้เลย
อืม อ
นะคะก็ฝากติดตามนะคะผลงานได้ด้วยนะคะเพราะว่าก็จริงๆก็มีขายแฟรนไชส์ด้วยนะคะก็มีคนติดต่อเข้ามาเหมือนกันแต่ไม่รู้จะทำอะไรก่อน
ื ม อ่า
เยอะมาก
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะวันนี้ก็ฝากติดตามเกรมูน
ค่ะ เกมูลสปา
แล้วก็มาดูกันนะคะว่า step ต่อไปขั้นตอนต่อไปของเกรมูนเนี่ยเขาจะเติบโตเป็นไรเพราะว่าเราให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าซื่อสัตย์ต่อลูกค้าซื่อสัตย์ต่อพนักงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวนั่นแหละผลบุญนั้นนะคะหรือเรียกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นกำไรในธุรกิจของเราเอง
มันก็จะกลับ มันก็จะกลับคืนมาสู่เรา
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณนันมากๆนะคะที่ให้เกียรติค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจอเกรมูลสปาที่ไหนฝากอุดหนุนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ